แม้แต่อริยบุคคลขั้นโสดาบันก็ไม่อาจแปรปรวน ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอเอ็นดูใคร และใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟัง เขาจะเป็นมิตรก็ตาม อำมาตย์ก็ตาม ญาติหรือสายโลหิตก็ตาม เธอพึงยังชนเหล่านั้นให้สมทาน ให้ตั้งมั่น ให้ดำรงอยู่ ในโสตาปฏิยังคะสี่ประการ สี่ประการอะไรบ้าง คือ ภิกขุทั้งหลาย เธอพึงยังชนเหล่านั้นให้สมทาน ให้ตั้งมั่น ให้ดำรงอยู่ ในความเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ พระผู้มีพระภาคนั้นเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม ภิกขุทั้งหลาย แม้มหาภูตรูปสี่ กล่าวคือ ธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ก็ยังมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปได้ แต่เหล่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใส อย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ย่อมไม่มีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเลย ข้อที่ว่าผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ยังจะมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่น จนเข้าถึงนรกก็ดี กำเนิดเดรัจฉานก็ดี เปรตวิสัยก็ดี ดังนี้นั้น ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เลย ภิกขุทั้งหลาย เธอพึงยังชนเหล่านั้นให้สมทาน ให้ตั้งมั่น ให้ดำรงอยู่ ในความเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่า พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เป็นสิ่งที่เห็นได้ด้วยตนเอง เป็นอากาลิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดู เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตน เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ภิกขุทั้งหลาย แม้มหาภูตรูปสี่ กล่าวคือ ธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ก็ยังมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปได้ แต่เหล่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระธรรม ย่อมไม่มีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเลย ข้อที่ว่าผู้ประกอบพร้อมแล้ว ด้วยความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระธรรม ยังจะมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่น จนเข้าถึงนรกก็ดี กำเนิดเดรัจฉานก็ดี เปรตวิสัยก็ดี ดังนี้นั้น ไม่ใช่เป็นฐานะที่จะมีได้เลย ภิกขุทั้งหลายเธอพึงยังชนเหล่านั้นให้สมทานให้ตั้งมั่นให้ดำรงอยู่ในความเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่า สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรรมเครื่องออกจากทุกข์แล้ว เป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้วได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษ นั่นแหละคือสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ควรรับทักขิณาทาน ควรที่บุคคลทั่วไปจะทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ภิกขุทั้งหลายแม้มหาภูตรูปสี่กล่าวคือธาตุดินน้ำไฟลม ก็ยังมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปได้ แต่เหล่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ย่อมไม่มีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเลย ข้อที่ว่าผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ยังจะมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นจนเข้าถึงนรกก็ดีกำเนิดเดรัจฉานก็ดีเปรตวิสัยก็ดีดังนี้นั้น ไม่ใช่เป็นฐานะที่จะมีได้เลย เธอพึงยังชนเหล่านั้นให้สมทานให้ตั้งมั่นให้ดำรงอยู่ในศีลทั้งหลายที่พระอริยะชอบใจ เป็นศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทยอันผู้รู้สรรเสริญไม่ถูกทิฏฐิครอบงำเป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ ภิกขุทั้งหลายแม้มหาภูตรูปสี่กล่าวคือธาตุดินน้ำไฟลม ก็ยังมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปได้ แต่เหล่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยศีลทั้งหลายที่พระอริยะชอบใจ ย่อมไม่มีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นเลย ข้อที่ว่าผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยศีลทั้งหลายที่พระอริยะชอบใจ ยังจะมีความแปรปรวนเป็นอย่างอื่นจนเข้าถึงนรกก็ดีกำเนิดเดรัจฉานก็ดีเปรตวิสัยก็ดีดังนี้นั้น ไม่ใช่เป็นฐานะที่จะมีได้เลย ภิกขุทั้งหลายพวกเธอเอ็นดูใครและใครถือว่าเธอเป็นผู้ที่เขาควรเชื่อฟัง เขาจะเป็นมิตรก็ตามอำมาตย์ก็ตาม ญาติหรือสายโลหิตก็ตาม เธอพึงยังชนเหล่านั้นให้สมทานให้ตั้งมั่นให้ดำรงอยู่ในโสตาปฏิยังคะสี่ประการเหล่านี้แล กามและกามคุณ ความหมายของกามและกามคุณ ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงทราบกาม เหตุเกิดแห่งกาม ความต่างกันแห่งกาม วิบากแห่งกาม ความดับแห่งกาม ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งกาม ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้วว่า เธอทั้งหลายพึงทราบกาม เหตุเกิดแห่งกาม ความต่างกันแห่งกาม วิบากแห่งกาม ความดับแห่งกาม ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งกามนั้น เราอาศัยอะไรกล่าว ภิกขุทั้งหลาย กามคุณห้าประการนี้ คือรูปที่รู้ได้ด้วยตา อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด เสียงที่รู้ได้ด้วยหู อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด กลิ่นที่รู้ได้ด้วยจมูก อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด รสที่รู้ได้ด้วยลิ้น อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด โผฏฐัพพะที่รู้ได้ด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ภิกขุทั้งหลาย ก็แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ชื่อว่ากาม สิ่งเหล่านี้เรียกว่ากามคุณในอริยวินัย ความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึก นั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายในโลกไม่ชื่อว่ากาม ความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึก นั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายในโลกย่อมตั้งอยู่ตามสภาพของมันเท่านั้น ผู้มีปัญญาทั้งหลายย่อมกำจัดความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลาย เหตุเกิดแห่งกามเป็นอย่างไร คือผัสสะเป็นเหตุเกิดแห่งกามทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ก็ความต่างกันแห่งกามเป็นอย่างไร คือกามในรูปเป็นอย่างหนึ่ง กามในเสียงเป็นอย่างหนึ่ง กามในกลิ่นเป็นอย่างหนึ่ง กามในรสเป็นอย่างหนึ่ง กามในโผฏฐัพพะเป็นอย่างหนึ่ง นี้เรียกว่าความต่างกันแห่งกาม ภิกขุทั้งหลาย วิบากแห่งกามเป็นอย่างไร คือการที่บุคคลผู้ใคร่อยู่ซึ่งอารมณ์ใด ย่อมยังอัตภาพที่เกิดขึ้นจากความใคร่นั้นๆให้เกิดขึ้น เป็นส่วนแห่งบุญหรือส่วนมิใช่บุญ นี้เรียกว่าวิบากแห่งกาม ภิกขุทั้งหลาย ความดับแห่งกามเป็นอย่างไร คือความดับแห่งกามย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดประการนี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งกาม โลกในอริยวินัย คือกามคุณห้า ครั้งหนึ่ง พราหมณ์ผู้ชำนาญในคัมภีร์โลกายตะสองคน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค และได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ปุรณกัสสปะ เป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวง เห็นสิ่งทั้งปวง ปฏิญาณการรู้การเห็นอันไม่มีส่วนเหลือว่า เมื่อเราเดิน ยืน หลับ และตื่นอยู่ ญาณทัศนะปรากฏติดต่อเนื่องกันไป ปุรณกัสสปะนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า เรารู้เราเห็นโลกอันไม่มีที่สุด ด้วยญาณอันไม่มีที่สุด ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ แม้นิครนนาตบุตรก็เป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวง เห็นสิ่งทั้งปวง ปฏิญาณการรู้การเห็นไม่มีส่วนเหลือว่า เมื่อเราเดิน ยืน หลับ และตื่นอยู่ ญาณทัศนะปรากฏติดต่อเนื่องกันไป นิครนนาตบุตรนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า เรารู้เราเห็นโลกอันไม่มีที่สุด ด้วยญาณอันไม่มีที่สุด ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ คนทั้งสองต่างพูดอวดรู้กัน มีคำพูดขัดแย้งกัน ใครพูดจริง ใครพูดเท็จ พราหมณ์ อย่าเลย ข้อที่คนทั้งสองนี้ต่างพูดอวดรู้กัน มีคำพูดขัดแย้งกัน ใครพูดจริง ใครพูดเท็จนั้น พักไว้ก่อนเถิด พราหมณ์ เราจักแสดงธรรมแก่ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว พราหมณ์ เปรียบเหมือนชายสี่คนยืนอยู่ในสี่ทิศ ต่างก็มีฝีเท้าในการเดินและการวิ่งที่เยี่ยมพอๆกัน ความเร็วในการวิ่งของเขาประดุจลูกธนูชนิดเบาที่ถูกยิงผ่านเงาต้นตาลตามขวางได้โดยง่าย ของนายขมังธนูที่ถือธนูไว้อย่างมั่นคง ผู้ที่ศึกษามาเจนฝีมือแล้ว ผ่านการประลองฝีมือแล้ว ในการก้าวของเขาประดุจก้าวจากมหาสมุทรด้านทิศตะวันออกถึงมหาสมุทรด้านทิศตะวันตก ครั้งนั้นชายผู้ยืนอยู่ด้านทิศตะวันออกกล่าวอย่างนี้ว่า เราจะเดินทางไปให้ถึงที่สุดโลก โดยเขาเว้นจากการดื่ม การกิน การลิ้ม เว้นจากการถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ เว้นจากการหลับและการพัก เขามีอายุร้อยปี มีชีวิตอยู่ร้อยปี เดินทางไปตลอดร้อยปี ยังไม่ทันถึงที่สุดโลกเลยก็ตายเสียก่อน ถ้าชายผู้ยืนอยู่ด้านทิศตะวันตกกล่าวอย่างนี้ว่า เราจะเดินทางไปให้ถึงที่สุดโลก โดยเขาเว้นจากการดื่มการกินการลิ้มเว้นจากการถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ เว้นจากการหลับและการพัก เขามีอายุร้อยปีมีชีวิตอยู่ร้อยปีเดินทางไปตลอดร้อยปียังไม่ทันถึงที่สุดโลกเลยก็ตายเสียก่อน ถ้าชายผู้ยืนอยู่ด้านทิศเหนือกล่าวอย่างนี้ว่า เราจะเดินทางไปให้ถึงที่สุดโลก โดยเขาเว้นจากการดื่มการกินการลิ้มเว้นจากการถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ เว้นจากการหลับและการพัก เขามีอายุร้อยปีมีชีวิตอยู่ร้อยปีเดินทางไปตลอดร้อยปียังไม่ทันถึงที่สุดโลกเลยก็ตายเสียก่อน ถ้าชายผู้ยืนอยู่ด้านทิศใต้กล่าวอย่างนี้ว่า เราจะเดินทางไปให้ถึงที่สุดโลก โดยเขาเว้นจากการดื่มการกินการลิ้มเว้นจากการถ่ายอุจจาระและปัสสาวะ เว้นจากการหลับและการพัก เขามีอายุร้อยปีมีชีวิตอยู่ร้อยปีเดินทางไปตลอดร้อยปียังไม่ทันถึงที่สุดโลกเลยก็ตายเสียก่อน ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเราไม่กล่าวว่าบุคคลจะพึงรู้พึงเห็นจะพึงถึงที่สุดของโลกด้วยการวิ่งเห็นปานนั้น และเราไม่กล่าวว่า บุคคลยังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ พราหมณ์กามคุณห้าประการนี้เรียกว่าโลกในอริยวินัย กามคุณห้าประการเป็นอย่างไร คือรูปที่จะพึงรู้แจ้งด้วยตาอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเป็นที่รักยั่วยวนชวนให้กำหนัด เสียงที่จะพึงรู้แจ้งด้วยหูอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเป็นที่รักยั่วยวนชวนให้กำหนัด กลิ่นที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจมูกอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเป็นที่รักยั่วยวนชวนให้กำหนัด รสที่จะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้นอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเป็นที่รักยั่วยวนชวนให้กำหนัด โผฏฐัพพะที่จะพึงรู้แจ้งด้วยกายอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเป็นที่รักยั่วยวนชวนให้กำหนัด พราหมณ์กามคุณห้าประการนี้แลเรียกว่าโลกในอริยวินัย พราหมณ์ภิกขุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปีติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ ภิกขุนี้เรียกว่าได้ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วและอยู่ในที่สุดแห่งโลก คนเหล่าอื่นกล่าวภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์เป็นความจริงแม้เราก็กล่าวอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์อีกประการหนึ่ง ภิกขุเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน เป็นที่เกิดสมาธิแห่งใจ ไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิอยู่ ภิกขุนี้เรียกว่าได้ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วและอยู่ในที่สุดแห่งโลก คนเหล่าอื่นกล่าวภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์เป็นความจริงแม้เราก็กล่าวอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์อีกประการหนึ่งภิกขุเพราะความจางหายไปแห่งปิติย่อมอยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยกายบรรลุตติยฌานอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติมีการอยู่เป็นสุขอยู่ ภิกขุนี้เรียกว่าได้ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วและอยู่ในที่สุดแห่งโลก คนเหล่าอื่นกล่าวภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์เป็นความจริงแม้เราก็กล่าวอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์อีกประการหนึ่งภิกขุเพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงได้บรรลุจตุตฌานอันไม่ทุกข์ไม่สุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ ภิกขุนี้เรียกว่าได้ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วและอยู่ในที่สุดแห่งโลก คนเหล่าอื่นกล่าวภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์เป็นความจริงแม้เราก็กล่าวอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์อีกประการหนึ่งภิกขุเพราะล่วงรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญาเพราะการไม่ใส่ใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สุด ภิกขุนี้เรียกว่าได้ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วและอยู่ในที่สุดแห่งโลก คนเหล่าอื่นกล่าวภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์เป็นความจริงแม้เราก็กล่าวอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์อีกประการหนึ่งภิกขุเพราะล่วงอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะอันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด ภิกขุนี้เรียกว่าได้ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วและอยู่ในที่สุดแห่งโลก คนเหล่าอื่นกล่าวภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์เป็นความจริงแม้เราก็กล่าวอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์อีกประการหนึ่งภิกขุเพราะล่วงวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง บรรลุอากินจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มี ภิกขุนี้เรียกว่าได้ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วและอยู่ในที่สุดแห่งโลก คนเหล่าอื่นกล่าวภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์เป็นความจริงแม้เราก็กล่าวอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์อีกประการหนึ่งภิกขุเพราะล่วงอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะ ภิกขุนี้เรียกว่าได้ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วและอยู่ในที่สุดแห่งโลก คนเหล่าอื่นกล่าวภิกขุนั้นอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์เป็นความจริงแม้เราก็กล่าวอย่างนี้ว่า แม้ภิกขุนี้ก็ยังนับเนื่องอยู่ในโลกยังสลัดตนไม่พ้นไปจากโลก พราหมณ์อีกประการหนึ่งภิกขุเพราะก้าวล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ อาสวะของเธอสิ้นรอบแล้วเพราะเห็นด้วยปัญญา พราหมณ์ภิกขุนี้เรียกว่าได้ถึงที่สุดแห่งโลกแล้วและอยู่ในที่สุดแห่งโลก ก้าวพ้นเครื่องยึดเหนี่ยวในโลกได้แล้ว โลกคือสิ่งที่แตกสลายได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่กล่าวกันว่าโลกโลกดังนี้ อันว่าโลกมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกขุเพราะจะต้องแตกสลายเราจึงกล่าวว่าโลก ก็อะไรเล่าจะต้องแตกสลาย ภิกขุ ตาแตกสลายรูปแตกสลายจักขุวิญญาณแตกสลายจักขุสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดีทุกขเวทนาก็ดีหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกขุ หูแตกสลาย เสียงแตกสลาย โสตวิญญาณแตกสลาย โสตสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกขุ จมูกแตกสลาย กลิ่นแตกสลาย ฆานวิญญาณแตกสลาย ฆานสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกขุ ลิ้นแตกสลาย รสแตกสลาย ชิวหาวิญญาณแตกสลาย ชิวหาสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกขุ กายแตกสลาย โผฏฐัพพะแตกสลาย กายวิญญาณแตกสลาย กายสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกขุ ใจแตกสลาย ธรรมแตกสลาย มโนวิญญาณแตกสลาย มโนสัมผัสแตกสลาย แม้สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยก็แตกสลาย ภิกขุ เพราะจะต้องแตกสลายเราจึงกล่าวว่าโลก ดังนี้ กามคุณห้าคือเครื่องจองจำในอริยวินัย วาเสฏฐะ เปรียบเหมือนแม่น้ำอจิราวดี น้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ ครั้งนั้นบุรุษผู้ต้องการฝั่ง แสวงหาฝั่ง ไปยังฝั่ง ประสงค์จะข้ามฝั่งไป เขามัดแขนไพล่หลังอย่างแน่น ด้วยเชือกอย่างเหนียวที่ริมฝั่งนี้ วาเสฏฐะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร บุรุษนั้นพึงไปสู่ฝั่งโน้นจากฝั่งนี้ แห่งแม่น้ำอจิราวดีได้หรือไม่ ไม่ได้เลยท่านพระโคดมผู้เจริญ วาเสฏฐะ ฉันนั้นก็เหมือนกัน กามคุณห้าเหล่านี้ในอริยวินัยเรียกว่าคือคาบ้าง เรียกว่าเครื่องจองจำบ้าง กามคุณห้าอะไรบ้าง คือรูปที่รู้ได้ด้วยตา เสียงที่รู้ได้ด้วยหู กลิ่นที่รู้ได้ด้วยจมูก รสที่รู้ได้ด้วยลิ้น โผฏฐัพพะที่รู้ได้ด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด วาเสฏฐะ กามคุณห้าเหล่านี้ในอริยวินัยเรียกว่าคือคาบ้าง เรียกว่าเครื่องจองจำบ้าง วาเสฏฐะ พวกพราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชชา ผู้หยั่งลงอยู่ สยบอยู่ หมกมุ่นอยู่ ไม่มองเห็นโทษ ไม่มีปัญญาเครื่องสลัดออก พากันบริโภคอยู่ซึ่งกามคุณห้าเหล่านี้ ก็พราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชชาเหล่านั้น ละธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นพราหมณ์เสีย สมาทานธรรม ประพฤติธรรมที่ไม่ทำบุคคลให้เป็นพราหมณ์ เขาเป็นผู้หยั่งลงอยู่ สยบอยู่ หมกมุ่นอยู่ ไม่มองเห็นโทษ ไม่มีปัญญาเครื่องสลัดออก บริโภคอยู่ซึ่งกามคุณห้า มีกามฉันทะผูกมัดแล้ว เบื้องหน้าจากการตายเพราะกายแตกทำลาย จะเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรหม ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ วาเสฏฐะ เปรียบเหมือนแม่น้ำอจิรวดี น้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ ครั้งนั้นบุรุษผู้ต้องการฝั่ง แสวงหาฝั่ง ไปยังฝั่ง ประสงค์จะข้ามฝั่งไป เขากลับนอนคุมตลอดศีรษะเสียที่ฝั่ง วาเสฏฐะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร บุรุษนั้นพึงไปสู่ฝั่งโน้นจากฝั่งนี้ แห่งแม่น้ำอจิรวดีได้หรือไม่ ไม่ได้เลยท่านพระโคดมผู้เจริญ วาเสฏฐะ ฉันนั้นก็เหมือนกัน นิวรณ์ห้าเหล่านี้ในอริยวินัยเรียกว่าเครื่องปิดบ้าง เครื่องกางกั้นบ้าง เครื่องคลุมบ้าง เครื่องร้อยรัดบ้าง นิวรณ์ห้าอะไรบ้าง คือกามฉันทะนิวรณ์ พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจกุกกุจจะนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ วาเสฏฐะ นิวรณ์ห้าเหล่านี้ในอริยวินัยเรียกว่าเครื่องปิดบ้าง เครื่องกางกั้นบ้าง เครื่องคลุมบ้าง เครื่องร้อยรัดบ้าง วาเสฏฐะ พวกพราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชชา ถูกนิวรณ์ห้าเหล่านี้ปิดแล้ว กั้นแล้ว คลุมแล้ว ร้อยรัดแล้ว ก็พราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชชาเหล่านั้น ละธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นพราหมณ์เสีย สมาทานธรรม ประพฤติธรรมที่ไม่ทำบุคคลให้เป็นพราหมณ์ เขาถูกนิวรณ์ห้าปิดแล้ว กั้นแล้ว คลุมแล้ว ร้อยรัดแล้ว เบื้องหน้าจากการตายเพราะกายแตกทำลาย จะเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรหม ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้